ได้แนวเฮ็ดกินแลงแล้วพี่น้องมื้อนี้ นี่ กบนาพี่น้อง เอามาเฮ็ดกินแลงมื้อนี้ นี่ ถ้ากบนาน่ะสิโตดำๆแบบนี้เด้อพี่น้องบ่แม่นกบเลี้ยงเนาะ ยามนี้ก็เป็นยามฤดูกบแล้วพี่น้องกบหลายยามนี้ นี่ มื้อนี้ก็ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้น้องโตเกียวก็สิมาเฮ็ด เมนู แกงกบใส่มะบวบหอมพี่น้อง ก่อนสิมาแกงเฮาก็สิมาเผากบก่อนเนาะ อันนี้ก็คือ ส่วนผสมมื้อนี้พี่น้อง มีมะบวบหอม มีผักคาดหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ขาดบ่ได้คือผักอีตู่เด้อพี่น้อง แล้วก็ ส่วนผสมสำคัญเนาะก็คือหน่อไม้ส้มพี่น้อง นี่ ถ้าบ่ใส่นี่คือ บ่กินน้องโตเกียวพี่น้องเพราะว่าแกงกบค่ะเราต้องใส่หน่อไม้ส้มมันเข้ากันแล้วก็มันแซ่บเนาะ นี่กบเฮาก็สิประมาณนี้เลย เดี๋ยวจับออกมาให้เบิ่งพี่น้องเลย <laughs> พี่น้อง <laughs> ยังเป็นๆอยู่ได้นี่กำลังดิ้นเลยว้ายว้ายว้าย อุ้ยเกือบไป แห้งขนาดเลย2 4 6โตพี่น้อง ก่อนสิมานะเฮาก็สิเผาก่อนเนาะ พี่น้องไผเคยเฮ็ดคือกันแน่เผากบก่อนจะเอามาแกงเนาะ ไผเคยเฮ็ดลองคอมเมนต์มาบอกน้องโตเกียวหน่อยเด้อ ส่วนเฮาน่ะเผาก่อนมันจะให้รสชาติแบบว่า ให้รสชาติแบบเนื้อมันแน่นแล้วก็ เนื้อมันหอมพี่น้องเฮาเผาก่อนเนาะ เผาแล้วก็เอาไปล้างเอาไปซับ พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาปรุงกันเลยเนาะใส่เกลือแป้งนัวปลาแดกหน่อไม้ส้มพี่น้อง แป้งนัวลงไปเลยแล้วก็เกลือ ใส่เกลือลงไป ปลาแดก ใส่หน่อไม้ส้มก่อนก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ส้มเฮ็ดเองพี่น้องแม่เพิ่นเป็นคนเฮ็ดเนาะ นี่ ใส่ลงไปมันยังส้มบ่แห้งเด้อพี่น้องส้มแบบ พอดีเอามาตำแจ่วหน่อไม้ส้มหั้นนะ มันพอดีแซ่บ หน่อไม้ส้มปีเดียว โอ้ย ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกปลาร้านั่นเองเนาะ ใส่ข้าวเบื่อพี่น้องบัดนี้ นี่ ข้าวเบื่อกับมะเขือลงไป บัดนี้ก็สิปิดฝาให้หม้อพดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก่อนสิเอากบลงพี่น้อง หม้อพดแล้วเราก็สิเอากบเผาลงไปเลยพี่น้อง นี่ แล้วก็ปิดฝาไว้คือเก่าบัดนี้ รอให้กบสุกจั่งใส่ผักลงไปเนาะ หม้อพดแล้วพี่น้อง น้ำเริ่มแห้งเนาะ กบเริ่มสุกแล้วเราก็สิมาใส่หมักบวบหอมเลยบัดนี้ นี่ ว้าพดคักขนาดเลย ใส่หมักบวบหอมลงไป นี่ ผักคาดไว้ใส่ตำหลังเนาะพี่น้อง ให้หมักบวบสุกจังหน่อยก่อน ใส่ไปตามลำดับพี่น้องเลย อันนี้ก็เป็นข้าวเบื่อเนาะอยู่ข้างแคมนี่ นี่ ปิดไว้อีกเทื่อหนึ่ง
บัดนี้เราสิเอาผักคาดคาดไม่ถึงลงเนาะ นี่ลงไปเลย กับผักนางตู้เด้อพี่น้อง เว้าเป็นแบบ
พี่น้องเฮาสิใส่แบบนี้เลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันหอมกว่าใส่เป็นก้านเลย
ภาษาแบบภาษาสุภาพสุภาพคือนางตู้เนาะ
เคยฮูดใส่แต่ใบเพิ่นแล้วมันบ่หอมอะน้องเนาะก็เลยใส่เป็นก้านแล้วหอม
แม่นแล้ว
หอมพี่น้องก็เลยใส่แบบนี้เลยเพิ่นสิว่าโอ๊ยทำไมไม่เด็ดวะ
เพราะว่า
อะไร
เราเด็ดแล้ว อันนี้ไม่ต้องเด็ดก็ได้
เราเด็ดผักแล้วมื้อหน้าไปท่าพนมจังหัวเด้น้องน้อยหาน้องน้อยบ่เห็นพี่น้องพากันหลงอยู่ท่าพนมเนาะเพราะว่าเราไปตลาดนัดเด้น้องน้อยมาเลยอ้าวโตเกียวว่ะน้องโตเกียวบ่ได้เห็นน้องน้อยได้พี่น้องว่า
มื้อนั้นคนหลายแฮงเนาะ
แม่นน้องน้อยว่ะคนติดยาลมเสียอะไรคนติดน้องโตเกียวว่ากำลังงงอยู่พี่น้องเพราะว่าคนหลายเนาะ
ยามนี้นะรู้สึกว่าค่ำไวแฮง
แม่นยามเกี่ยวข้าวนี่เพิ่นสิค่ำไวนานแจ้งเนาะพี่น้องคันยามดำนาแหละนานค่ำแจ้งไวเนาะ
โอเค คือแกงกบนี่เราก็สิเข้าไปกินอยู่ทางในเรือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแกงกบฮ้อนๆมาแล้วพี่น้องนี่หอมๆเลยหอมผักอีตูป๊าดสดน้ำคักๆเลยพี่น้อง
สบายดี
สบายดีมื้อนี้กามากินข้าวแลงน้ำโตเกียวตัวน้องแกงกบ
แกงกบใส่หมกบวบพี่น้อง
เออแกงกบจะบบหอมเนาะหมกบปอมหอม
ใส่ผักคะหน่อยหนึ่งเดี๋ยวแม่เฮาว่าหมกบวบหน่อย
อืม เออแซ่บแล้ว
เบิ่งตักให้แม่เพิ่นก่อนหน่อยหนึ่ง
ใส่ผักคาดหน่อยหนึ่งไม่มักได้มันมึนแล้วก็ไม่เป็นยาผัก
มื้อนี้
แม่น
คาดนะ
มันมึน
<laughs> แม่นได้พี่น้องมันมึนๆแบบ
มันมึนคือว่าคือแซ่บคือว่า
คือผักกาดหินนี่แหละ เอาช้อนกลาง กินร้อนช้อนกลางล้างมือพี่น้อง
ได้ลูกได้เต้าเหรอแม่ฮะกินแต่ผักคาดนี่แหละแกงบ่ยื่งท้องจะเชื่อลูกค่ะ
แต่ว่าต้องกิน เนาะ
เออ
เป็นยาดียึงท้องดีแบบภาษาไทยเอิ้นหยังเกาะ
เพิ่นฮ้องว่า
ท้องอืด
ยึงท้อง
ท้องอืด
ท้องอืด
แต่พ่อกับแม่บ่หาเพิ่นฮ้องผักในหญ้าสับสวนผักคาดอยู่
เอาลง เอาสองอันวงช้อนกลาง
ตอนนี้นะไฟดับเด้อพี่น้อง
แม่นพี่น้องบ่น่าเชื่อไผดับตอนแลงฝนก็บ่ได้ตกได้ หรือว่าบ่อนอื่นฝนตกบ่เนาะ
แล้วเพื่อกับ ใช้ช็อตเพิ่นแปลงไผ่ก็มีนะ
มื้อนี้ผัดอากาศบ่ได้เย็นได้ร้อนพี่น้อง
ฮ้อน
อืม
หอมบวบอันนี้หวาน
บ่ได้เปิดพัดลมมื้อนี้ฮ้อน บ่ฮู้ว่าไฟสิมาตอนใดเนาะ
อยากเด้อบาดนี้
เวรนี้ก็ดับเทื่อหนึ่งแล้วก็มา
แปลงบ่แล้วมันแปลงบ่แล้ว
ตอน ดีแต่ว่าเรามีไฟโซลาร์เซลล์ หวาน หวานบักบวบ
เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง FC ไปเที่ยวงานไหลเรือไฟม่วนอยู่บ่เนาะ มาเล่าสู่ฟังหน่อยเด้อพี่น้องใต้คอมเมนต์ ส่วนเฮานี่ก็ยังบ่แน่บ่นอนดอกพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าสาวสุกเพิ่นไปไทยอยู่เนาะตอนนี้ เฮาก็ บ่ฮู้สิได้ไปมื้อใดพี่น้องเบิ่งสาวสุกเพิ่นมาพู้นแหละ
ไปก็ ไปสวรรค์นี่บอกเลยไป <laughs> ไปสวรรค์นี่แหละ
ฟังมึงก่อนเนาะ
ยังบ่ฮู้
แม่ก็จะไปอยู่เบิ่งช่วงเฮือสวรรค์
อยากพาแม่ไปอยู่เดี๋ยวฟังมึงก่อนแม่เอ้ย
อืม
คันเว้าไปก่อนย้านบ่เป็นไปตามเว้า
แม่นอะไรพังมาก่อน แต่แม่มาอยู่นี่ได้10 ปีนี่แหละมาแต่ทักแขก ไม่ได้ไปช่วงเฮือสวรรค์จ้าเทื่อจะไปอยู่
แม่น เฮาไปเทื่อเดียว ไปกับพ่อเทื่อเดียวตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ไปกลางเว้นกับน้องโตเกียวเทื่อหนึ่ง
อ๋อ หลงๆลืมๆ
คันแคมคลองลูกพาไปเบิ่งอยู่ยามบ่แม่นบุญเถอะ
แคมของกับ
เฮ็ดสองเทื่อเทื่อเดียว
สองเทื่อเทื่อเดียว
เทื่อเดียวแคมคลอง
พาแม่ไปเลาะแคมของสะหวันนะเขตเทื่อเดียวพี่น้อง
แม่น
แม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะยังบ่ได้ไปเที่ยวไสเลยยังบ่ได้เห็นสิใดพี่น้อง
ไปบุญช่วงเฮือสวรรค์นี่แล้วปีนี้
แม่ว่าปีนี้61ปีเนาะแม่เนาะ
61แล้ว
เอา บวก เอาบ่น้ำมัน
อืม
เอาตอนพักคาด อ้าวเอาลงน้อย ตักเลย
แซ่บ คือว่าภาษาลาว คันอร่อยคือว่าภาษาไทย คันภาษาอังกฤษจักแม่นอิหยังบ่ฮู้แม่ฮะบ่เคยรู้จัก
อย่างภาษาอังกฤษ
ยัมมี่
ยัมมี่ยัมมี่พี่น้องบอกหนูแม่ยัมมี่ภาษาอังกฤษค่ะ
ยัมมี่
แม่นบ่
อืม
ยัมมี่
ยัมมี่ภาษาญี่ปุ่นโออิชิบ่น้อง
แม่นละเว้าบ่เป็นแม่ ภาษาไทยฮู้หมด กินข้าวก็ฮู้หยังก็ฮู้แม่ละมักฮู้ภาษากัน
อืม
สบาย ว่าบ่ฮู้ภาษานี่แม่ก็ มีแต่งงหั่นแหละ
งง ไทยลาวเข้าใจกัน
FC ได้เพิ่นยังเข้าใจภาษาเฮาเนาะ
แม่น
ว่ามีครั้งหนึ่งเพิ่นเว้าอีหยังคือเว้าแต่ไทยแบบคำพูดแต่ภาษาไทยอย่างเดียวออกจากลาวก็เป็นไทยออกจากไทยก็เป็นลาวบ่ฮู้จักอย่างอื่น
เบิ่งแต่ทีวีไทยเบิ่งหนังไทยพี่น้อง
อืมอืม ความเวียดเว้าก็
บ่เข้าใจ
บ่เข้าใจบาดนี้ เฮาก็เบิ่งปากเขาอยู่คันคนจีนเว้าก็ถามก็บ่ฮู้จัก
คือสมัยตะกี้ได้ยินเพิ่นเว้าว่าโลกเฮานี่นะเว้าภาษาเดียวกันเบิดเลย เว้าภาษาเดียวกันเบิดแล้วสื่อสารเข้าใจกันเนาะ และแหละออกความคิดความเห็นกันว่าสิเฮ็ดอัน บันไดเนาะขึ้นไปหาเทวดา
ขึ้นไปหาเทวดาเทิงสวรรค์
แม่น แล้วเทวดาอยากฮ้ายบัดนี้อยากฮ้ายแฮงว่าโอ๊ย มนุษย์นี่คือสิเฮ็ดแบบนี้เนาะว่าซั่นก็เลยสาป
อืม
แช่ง
อืม
สาปแช่งให้เว้าคนละภาษา
บ่ให้เข้าใจกัน
แม่น
ลูกน้องช่างเว้าเนาะ
ก็เลยล้มเลิกความคิดนั้นที่จะขึ้นไปหาเทวดา
อืมได้เป็นความลูกน้องเว้าได้เลยนะ รู้ภาษาเดียวแล้วมันสิเฮ็ดคันใดได้
สมัยก่อนเด็กๆเนาะ
อืม
คนกินเมฆเป็นอาหารเนาะแม่
อืม
บ่ได้ดิ้นรนคือทุกมื้อนี้
แม่น
บ่ได้ทุกข์ลำบากอีก ตื่นเช้ามาเอาเมฆลงมากินเอาเมฆลงมากินกินแทนข้าว
ไผตื่นช่วยแล้วเอาไปจากใดไปได้ยกขึ้นได้แล้วไผตื่นแต่เช้าแล้วปาดเอาไผก็ตื่นเช้า
อืม
แต่ว่ามันจะมีคนจำนวนหนึ่งเนาะที่ว่าขี้คร้านมักง่ายก็เอาเมฆลงมากินเหลือเหลือแล้วทิ่มพี่น้องเทวดาก็เลยลงโทษเนาะให้ท้องฟ้าอยู่สูงบ่ให้คนกินเมฆอีกต่อไปก็เลยเฮ็ดให้คนน่ะลำบากให้ทำมาหากินเอง
อืม
แม่นแล้ว
อันนี้เบิ่งในนิทานในช่องไทยหั่นแหละพี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
แม่ฉันกินบ่เบิดก็ไม่ใช่เอาไว้แท้แม่เป็นคนสูงแท้
น่าจะเอาไว้บ่ได้นะ บางเทื่ออาจจะเปื่อยก็มีต้องเอามาลงพอดีพอดีกิน
อืม
อืมเอาไว้พอดีกินนั่นแหละ
หั้นนะ คล้ายๆหิมะเนาะหิมะที่นุ่มๆหั้นนะเอามากินแต่ว่ามัน
แม่น
เฮาติดเบิ่งเฮากินเบิดโลนึง
แบบ คือสายไหมเนาะ
ก็เอาโลนึง
เอากะเฮากินอิ่มหั้นนะ
อืม ข้าวกับตะกี้เป็นข้าวเม็ดใหญ่
แม่น
ข้าวเม็ดใหญ่หน่วยส่ำบักพร้าวนี่สมัยแต่กี้
แม่นพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและขอขอบคุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี
บ๊ายบาย